ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว สรุปรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การบริหารงานโดย นายมนตรีเวียงอิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร จัดโครงการสร้างสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ต่อเนื่อง ห้า วัน ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ระหว่างวันที่ สี่ ถึง แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มงานจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และบรรณารักษ์ ร่วมกับโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์จัดโครงการ สร้างสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร โดยมีนักเรียนเข้าร่วมวันละ สามถึงสี่ ห้องเรียน รวมกว่า สี่ร้อยแปดสิบ คน โครงการมีกิจกรรมหลากหลาย อาทิ การออกแบบสื่อและนวัตกรรมด้วยแคนวา เช่น การ์ดสื่อรักวันแม่ และโลโก้แบรนด์สินค้า กิจกรรมเวิร์กช็อปเชิงประดิษฐ์ได้แก่ ดอกมะลิบอกรักแม่ และถุงหอมการบูน เกมส์คาฮูทส่งเสริมการเรียนรู้ การศึกษาด้วยตนเองจากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน การชมนิทรรศการประวัติความเป็นมาจังหวัดยโสธร ชั้น สอง และการชมแอนิเมชันท้องถิ่น ตำนานศึกพญาแถน และมหายุทธแดนอีสาน ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จัดโครงการเติมเต็มความรู้สู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาทักษะและศักยภาพทางวิชาการของผู้เรียนสกร ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง สาม โซน ได้แก่ โซนเหนือ โซนกลาง และโซนใต้โซนใต้จัดกิจกรรมณสกรตำบลดงแคนใหญ่ และสกรตำบลนาแก โดยมีนายพงศักดิ์ยืนสุข ตำแหน่งครูนิเทศติดตามการดำเนินงาน พร้อมได้รับเกียรติจากนางนภาพรกกฝ้าย ครูโรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตอง เป็นวิทยากรบรรยาย และจัดกระบวนการเรียนรู้โซนเหนือจัดกิจกรรมณห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี โดยมีนายมนตรีเวียงอิน ผู้อำนวยการ และนางสาวชิสนุชาบุญพรหม ตำแหน่งครูนิเทศติดตาม และให้กำลังใจผู้เข้าร่วมโครงการ พร้อมได้รับเกียรติจากนางกนิกามาลัย ครูชำนาญการ โรงเรียนกู่จานวิทยาคม เป็นวิทยากรโซนกลางจัดกิจกรรมณสกรตำบลลุมพุก และห้องประชุมสกรระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว โดยมีนายมนตรีเวียงอิน ผู้อำนวยการ และนางสาวชิสนุชาบุญพรหม ตำแหน่งครูนิเทศติดตามการดำเนินงาน พร้อมได้รับเกียรติจากนางพรัทลาลีเหรียญทอง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม เป็นวิทยากรวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินโครงการศึกษาดูงานศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้แบบ STEM ศึกษา STEM Education เพื่อส่งเสริมทักษะด้านการสื่อสารวิทยาศาสตร์ การจัดการเรียนรู้แบบ STEM และการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในการพัฒนา สร้างสรรค์สื่อและกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและทันสมัย กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้น ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้แก่บุคลากรและผู้เรียนในพื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว งานอื่นๆ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายมนตรีเวียงอิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว เข้าร่วมประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มงานระดับจังหวัด และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องระดับจังหวัด เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายประพันธ์ทองพราว ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร เป็นประธาน ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อ ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายมนตรีเวียงอิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการและบุคลากร เข้าร่วมประชุมประจำเดือน ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามผลและวางแผนการดำเนินงาน ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว รวมมอบบ้านตามโครงการบ้านกาชาดจังหวัดยโสธร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายมนตรีเวียงอิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว มอบหมายให้นางสาวสุธรรมาแซ่ตั้ง และนางกรกมลวุฒิชาติเกรียงไกร ครูศูนย์การเรียนรู้ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบบ้าน ตามโครงการบ้านกาชาดจังหวัดยโสธร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสี่ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ต้อนรับครูศูนย์การเรียนรู้คนใหม่ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ร่วมต้อนรับนางสาวสุธรรมาแซ่ตั้ง เนื่องในโอกาสได้รับบรรจุตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ในโอกาสนี้มีนายประพันธ์ทองพราว ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร และนางมาลีพิญยศักดิ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองยโสธร พร้อมด้วยคณะบุคลากร ร่วมเดินทางมาส่ง ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความปิติยินดี ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว มอบหมายให้บุคลากรประกอบด้วย นางสาวชลพัฒน์สอนบุญอาจ บรรณารักษ์ชำนาญการ นางสาวเมยาดาจันแสงสุข นักจัดการงานทั่วไป นางสาวชลทิชาบุญเจริญ บรรณารักษ์ นางสาววิราพรคำวิชัย บรรณารักษ์ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการใช้งานระบบจัดการหนังสือราชการด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ และ Content Creator ด้วย เอ ไอ โดยมีนายประพันธ์ทองพราว ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธีเปิด และนางมาลีพิญยศักดิ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองยโสธร เป็นประธานมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรม ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อสกรยโสธร
สกรอำเภอคำเขื่อนแก้ว รับเกียรติบัตรองค์กรคุณธรรมต้นแบบ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายมนตรีเวียงอิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว มอบหมายให้นางสาวชิสนุชาบุญพรหม ตำแหน่งครู เข้ารับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติองค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับคุณธรรมต้นแบบ ในงานตลาดนัดคุณธรรม รวมพลังบวรหนุนนำ ซอฟต์พาวเวอร์ ของดีวิถีเมืองยศ โดยมีนายชันชัยสอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมอำเภอเมืองยโสธร
วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว มอบหมายให้คณะบุคลากร เข้าร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเวลา ศูนย์เจ็ด นาฬิการวมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ หอประชุมร้อยปี อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เวลา สิบ นาฬิการวมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ณ บริเวณป่าชุมชนบ้านเหล่าหุง หมู่ที่สี่ ตำบลเหล่าไฮ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เวลา สิบเจ็ด นาฬิการวมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ หอประชุมร้อยปี อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ขอจบการนำเสนอ สรุปรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้เพียงเท่านี้